คำขวัญอำเภอน้ำยืน ดินแดนสามเหลี่ยมมรกต คีรีบรรพตศากยมุนี มากมีพืชเศรษฐกิจ ถิ่นสถิตนารายณ์บรรทมสินธุ์ ช่องอานม้าสู่อินโดจีน ยลถิ่นกุ้งเดินขบวน งามล้วนวัฒนธรรม อำเภอน้ำยืน ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของจังหวัดอุบลราชธานี ติดกับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยกัมพูชา และสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ระยะทางห่างจากอำเภอเมืองอุบลราชธานี 110 กิโลเมตร อำเภอน้ำยืนแบ่งการปกครองออกเป็นเทศบาล 3 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 4 แห่ง ประกอบด้วย 102 หมู่บ้าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและค้าขาย ปัจจุบันมีนายวิทยา มุนน้อยสุ ดำรงตำแหน่งนายอำเภอ กศน.อำเภอน้ำยืน ปัจจุบันมีนางปราณี ผลาพรหม เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 19 คน ประกอบด้วย ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 2 คน พนักงานราชการจำนวน 8 คน ครูศูนย์การเรียนรู้ชุมชนจำนวน 7 คน และบรรณารักษ์จำนวน 1 คน มี กศน.ตำบลภายใต้การบริหารงานจำนวน 7 แห่ง ได้แก่ 1. กศน.ตำบลศรีวิเชียร 2. กศน.ตำบลโซง 3. กศน.ตำบลบุเปือย 4. กศน.ตำบลยาง 5. กศน.ตำบลยางใหญ่ 6. กศน.ตำบลโดมประดิษฐ์ และ 7. กศน.ตำบลเก่าขาม แหล่งเรียนรู้ของสถานศึกษา ได้แก่ห้องสมุดประชาชน 1 แห่ง และศูนย์การเรียนรู้ชุมชน 2 แห่ง คือศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเทศบาลตำบลน้ำยืน หรือเกษตรโคเล และศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านหนองปลาดุก ตำบลเก่าขาม วิสัยทัศน์ กศน.อำเภอน้ำยืน มุ่งจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง เท่าเทียมอย่างมีคุณภาพ มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่อย่างพอเพียง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ปรัชญา คุณธรรมนำปัญญาเชิดชูชุมชน อัตลักษณ์คิดเป็นทำเป็น เน้นเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์เป็นคนดี มีความรู้อยู่อย่างพอเพียง โดดเด่นโครงงานระดับชาติ ค่านิยมองค์กร สามัคคี มีวินัย รวมใจเป็นหนึ่ง วัฒนธรรมองค์กร มีวินัย เต็มใจให้บริการ ความโดดเด่น การจัดการเรียนรู้รูปแบบโครงงาน พันธกิจของสถานศึกษา 1. จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยที่มีคุณภาพ เพื่อยกระดับการศึกษา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย ให้เหมาะสมทุกช่วงวัย และพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงบริบททางสังคม และสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. ส่งเสริมและพัฒนาการนำเทคโนโลยีทางการศึกษา และเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพในการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้กับประชาชนอย่างทั่วถึง 3. พัฒนากศน.ตำบล และแหล่งเรียนรู้ในชุมชน ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 4. พัฒนาระบบการบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งการจัดการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่มีคุณภาพ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล 5. ส่งเสริมสนับสนุน และประสานภาคีเครือข่าย ในการมีส่วนร่วมจัดการศึกษานอกระบบ และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย และการเรียนรู้ตลอดชีวิต รวมทั้งการดำเนินกิจกรรมของศูนย์การเรียน และแหล่งการเรียนรู้อื่นในรูปแบบต่างๆ กศน.น้ำยืน มีโครงสร้างการดำเนินงานและมีการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ตามกระบวนการ PDCA ดำเนินงานบริหารจัดการตามกรอบภาระงานในหน้าที่ งานนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัด งานโครงการพิเศษและงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย ตามอำนาจหน้าที่ของสถานศึกษา และบทบาทภารกิจดังต่อไปนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ กศน.อำเภอน้ำยืน ดำเนินการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ เป็นไปตามที่หลักสูตรการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 กำหนด มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดการเรียนการสอนโดยวิธี รูปแบบที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับผู้เรียนทุกช่วงวัย จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามกรอบ เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะชีวิต และทักษะอาชีพพื้นฐาน มีความภูมิใจในท้องถิ่น และเห็นคุณค่าของความเป็นไทย รวมถึงส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ สามารถนำความรู้ ทักษะพื้นฐาน ไปใช้หรือประยุกต์ใช้ สามารถอยู่และทำงานร่วมกับผู้อื่นบนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคล และอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ทำให้สถานศึกษาเป็นที่ยอมรับของบุคคลทั่วไป หน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาของนักศึกษา กศน. โครงการส่งเสริมการเรียนรู้โครงงานวิทยาศาสตร์ เพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้ผ่านการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ของนักศึกษา กศน. โครงการอบรมสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน ผู้รับบริการที่สถานศึกษาดำเนินการบริหารจัดการมาด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท เพื่อยกระดับการศึกษา และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ผู้เรียน ผู้รับบริการมาโดยตลอดนั้น ส่งผลให้ผู้เรียน ผู้รับบริการของ กศน. อำเภอน้ำยืน ได้รับรางวัลยกย่องชมเชยอย่างต่อเนื่อง ได้แก่ 1. รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โครงงานเรื่อง เครื่องตำข้าวเม่าพลังงานแสงอาทิตย์ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับนักศึกษา กศน. ด้านการใช้และอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม ระดับประเทศประจำปี 2564 2. มีคะแนนผลการทดสอบระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน เอ็นเน็ต ผ่านค่าเป้าหมายสูงสุด จากการทดสอบครั้งที่ 2/2563 และครั้งที่ 2/2564 3. รองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดคำขวัญในหัวข้อ โลกวิทย์ยุคโควิด เนื่องในสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ประเภทประชาชนทั่วไป ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดอุบลราชธานีออนไลน์ ประจำปี 2564 4. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การแข่งขันขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ โครงการขยายผลจิตอาสาของสำนักงาน กศน. กศน. ชาเลนจ์ ประจำปี 2564 สำนักงาน กศน. จังหวัดอุบลราชธานี การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน. อำเภอน้ำยืนดำเนินจัดการศึกษาต่อเนื่อง กำหนดแผนงานดำเนินงานตามกรอบนโยบายสำนักงาน กศน.
และสำนักงานกศน.จังหวัดอุบลราชธานีในแต่ละด้าน ประกอบด้วย ด้านงานการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ด้านงานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ด้านงานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ด้านการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่หลากหลาย ตรงตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของกลุ่มเป้าหมาย มีวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญ และการจัดกระบวนการจัดการศึกษาต่อเนื่องที่มีประสิทธิภาพ ทำให้ผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สามารถสร้างงาน สร้างรายได้ ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่ดีของตนเองและครอบครัว ซึ่งเห็นเป็นประจักษ์และเป็นแบบอย่างที่ดีดังนี้ 1. ผลิตภัณฑ์ผ้าลายลำน้ำยืน จากโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ ได้รับคัดเลือกเป็นสินค้าบริการพรีเมียม อันดับ 1 ใน 10 ของระดับจังหวัด ประจำปี 2563 2. ผลิตภัณฑ์จากกกราชินี จากโครงการกลุ่มสนใจ ได้รับคัดเลือกเป็นสินค้าบริการพรีเมียมอันดับ 3 ระดับจังหวัดประจำปี 2564 3. รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 การประกวดผู้นำชุมชนจิตอาสาดีเด่น โครงการขยายผลจิตอาสาของสำนักงานกศน. ประจำปี 2564 4. รางวัลชมเชย การประกวดชุมชนจิตอาสาดีเด่น โครงการขยายผลจิตอาสาของสำนักงานกศน. ประจำปี 2564 การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.อำเภอน้ำยืน ได้ขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบายอุบลราชธานีมหานครแห่งการอ่านอย่างต่อเนื่อง โดยมีผู้จัดกิจกรรมที่มีคุณภาพ จัดการศึกษาตามความต้องการของผู้รับบริการอย่างทั่วถึง ทุกกลุ่มเป้าหมาย ทุกช่วงวัย ทั้งในพื้นที่และผ่านระบบออนไลน์ โดยมีสื่อการเรียนรู้ นวัตกรรมที่เพียงพอ พร้อมทั้งมีสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย มีความรู้ทักษะการอ่าน ทักษะการเรียนรู้ ตลอดจนทักษะด้านอาชีพ มีนิสัยรักการอ่าน การแสวงหาความรู้ และเกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายใต้การจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น 1. โครงการห้องสมุดมีชีวิตส่งเสริมการอ่าน สร้างเมืองแห่งการเรียนรู้ได้แก่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอน้ำยืน ห้องสมุดชาวตลาด ห้องสมุดกศน.ตำบล และบ้านหนังสือชุมชนที่ให้บริการสืบค้นหนังสือ สื่อการเรียนรู้ รวมถึงบริการอินเทอร์เน็ต 2. บริการรถโมบายเคลื่อนที่ 3. โครงการส่งเสริมการอ่านทุกช่วงวัย 4. โครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ เป็นต้น ส่งผลให้ได้รับความพึงพอใจจากผู้รับบริการ และได้รับการยกย่องจากหน่วยงานทั่วพื้นที่ ดังเช่น 1. รางวัลชมเชยการประกวดนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน เนื่องในวันรักการอ่าน 2 เมษายน ณ ห้องสมุดเฉลิมราชกุมาลี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ประจำปี 2564 2. กศน. ตำบลเก่าขาม ผ่านการประเมินเป็น กศน. ตำบล 5D พรีเมียม ลำดับที่ 2 ระดับกลุ่มโซน อบ.5 3. ส่งเสริมภาคีเครือข่ายด้านการศึกษาตามอัธยาศัย พระครูกิตติปริยัติคุณ อุตตมปัญโญ วงเล็บ สมเกียรติ ทองทับ เจ้าอาวาสวัดหนองคู รองเจ้าคณะตำบลยาง ได้รับรางวัลภูมิปัญญาท้องถิ่นอนุรักษ์มรดกไทย เนื่องในวันรักการอ่าน 2 เมษายน ประจำปี 2565 สำนักงาน กศน. จังหวัดอุบลราชธานี 4. รางวัลชมเชยการตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนระดับประถมศึกษา ในกิจกรรมวันรักการอ่านอนุรักษ์มรดกไทย ณ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี 2 เมษา ประจำปี 2565 สำนักงาน กศน. จังหวัดอุบลราชธานี กศน. อำเภอน้ำยืน มุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐาน และบรรลุเป้าหมายของสถานศึกษา ควบคู่ไปกับการพัฒนาสังคม ชุมชนในทุกมิติ ดังวิสัยทัศน์ กศน. อำเภอน้ำยืนที่ว่า กศน. อำเภอน้ำยืน มุ่งจัดการศึกษาตลอดชีวิตให้กับกลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง เท่าเทียม มีคุณภาพ มีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่อย่างพอเพียง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน